สวัสดีครับมานาครับ วันนี้ออกมาทำคลิปอีกแล้วครับ สวัสดีครับผมน้าหนึ่งเทสเตอร์กบยางทีโอฟอกนะครับ วันนี้ออกมาทำคลิป ให้นานาดูอีกครับ นี่ก็ได้ ใช้ไซส์สวยครับตัวแรกครับแต้มแรก ไม่ได้ถ่ายตอนมันกัดนะครับ สวยไซส์สวยอยู่ครับ เต็มปากเลยครับ หนูพุก สีดำครับ หนูพุกสีดำ
It's the motherfucking D O double G.
ครับสุดยอดครับ กัดตรงนี้ครับ
อืม แหมกดค่าไว้ อืม อืมเต็มเลย
มานะครับ เส้นที่สอง ไซส์แบบ
มินิ
ดูปากดิ
<laughs>
ไซส์ปลาเค็ม
ยิ่งกว่าปลาเค็มอีก
เกลือ กัดหนูพุกสีดำครับ ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้น นึกว่าจะตัวใหญ่ เก็บครับ กลัวมันตาย มันเข้าลึก โอเคครับ หนูพุกสีดำ กบยางคาจิวฟ็อกสุดยอดครับ เล็กๆก็กัดได้
Oh na na na, oh na na na, oh na na, oh na na.
ปลารถ
แต้มสามครับ มาอีกแล้วไซส์ปลาเค็ม หนูพุกสีดำครับ ไซส์ปลาเค็มครับ ปลาเยอะอยู่ครับคลองมันเป็นคลองลอกใหม่ ยาวมาจากนู่น แต้มสามครับ สุดยอด หนูพุกสีดำครับ